หลังจากที่วันที่ผ่านมาเราได้ตระเวนตะลอนทัวร์ในเมืองไปแล้วนะครับ ทั้งช้อปปิ้งแล้วก็ชมสวนสัตว์น้ำมันสวยงาม อิ่มอกอิ่มใจไป วันนี้ชาวคณะเนี่ยก็ได้วางแผนที่จะออกไปโซนนอกเมืองอีกครั้งครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรียบง่ายนะครับ เป้าหมายเนี่ยมีน้อยนิด แต่เต็มไปด้วยประสบการณ์อันเรียบง่ายที่ยิ่งใหญ่อีกเช่นเคย โดยวันนี้ทั้งวันนะครับ เราจะเดินทางไปที่สวน Maruyama ครับ ซึ่งเป็นสวนป่าใหญ่ที่เป็นที่ตั้งของศาลเจ้าที่ใช้ทำพิธีสำคัญต่างๆ วิวต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะมาฤดูไหนก็สวยงามจริงๆครับ ผู้คนมากมายเนี่ยต่างหลั่งไหลเข้ามาที่นี่กันครับผม
ได้อย่าง
ได้แล้ว
ต้องพาเราไปร้านอื่น
สิ่งหนึ่งที่เด่นชัดที่สุดสำหรับคนญี่ปุ่นนะครับ ในสายตาของผมเลยก็คือ ระบบสาธารณสุขของบ้านเขานั่นเอง หรืออีกในหนึ่งที่ผมต้องการจะสื่อก็คือรถไฟฟ้าทั้งบนดินแล้วก็ใต้ดินนี่เอง ที่ทำให้ทุกๆเมืองทุกๆจังหวัดต่างเชื่อมเข้าถึงกันหมดนั่นเองครับ การไปสวน Maruyama นั้นจริงๆมันก็มีการขับรถหรือต่อรถบัสไปได้นะครับ แต่การโดยสารที่สะดวกแล้วก็ประหยัดเงินต่อรอบนั้น ก็เป็นทางเลือกที่ดีไม่น้อยใช่ไหมล่ะครับผม พอทุกอย่างมันเข้าถึงกันหมดแล้ว การไปไหนมาไหนก็สะดวก ความเจริญก็แผ่ขยายเป็นวงกว้าง จากโรงแรมของเราไปถึงสวน Maruyama เลยเป็นเรื่องแค่คิดก็เกิดขึ้นได้ทันทีครับ สะดวกชีวิตเหลือเกิน โดยหลังจากเราลงรถไฟมาแล้วนะครับ ท้องเนี่ยก็เริ่มหิว เพราะข้าวเนี่ยยังตกไม่ถึงท้องเลยนั่นเอง พี่นัทพี่เบลเลยพาผมกับภรรยาไปร้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆสวน Maruyama ครับ เป็นร้านขนมปังที่มีการเสิร์ฟชุดอาหารกลางวันนั่นเอง โชคดีมากที่เดินเข้าไปทัน เพราะหลังจากนั้นเนี่ยคนเนี่ยคือเดินเข้ามาเรื่อยๆเลยล่ะครับ จะบอกว่านี่คือมื้ออาหารที่ไม่คาดหวัง แต่กลับฝังเข้าไปในใจแบบตราตรึงเลยล่ะครับ ผมได้สั่งสตูเนื้อวัวมาครับ แล้วมันจะมาพร้อมกับเซตขนมปังหลากหลายรูปแบบ โฮลวีต ซาวโด แบบปกติ คือมาเยอะมากจนไม่รู้ชื่อเลยล่ะ แต่ทุกตัวเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ และก็ความอร่อยในแบบของมันครับ พอฉีกแล้วมาจุ่มกินกับสตูเนื้อเนี่ยประทับใจมากเลยครับ ทุกๆคำเนี่ยคือรสชาติใหม่ๆที่ไม่เคยลิ้มลอง ยิ่งพอได้ตักเนื้อวัวที่ตุ๋นมาหอมๆเข้าปากแล้ว texture ที่นุ่มหนึบเคี้ยวง่าย หอมหวาน เป็นมื้อที่ฟินมากๆเลยล่ะครับ เติมพลังทั้งท้องแล้วก็หัวใจไปในตัวเลยทีเดียว
มีกาแฟปะ ได้
หลังจากนั้นพวกเราจึงเดินทางมุ่งหน้าไปสวน Maruyama กันครับ แล้วก็สะดุดเข้ากับร้านกาแฟที่เป็นรถตู้ครับ ตั้งเด่นตระหง่าสวยงาม feeling แบบ homey cozy มากๆเลย มาสืบความทีหลังว่าเป็นหนึ่งในร้านเครือของร้านกาแฟดังแถวนั้นครับ รสชาติเนี่ยก็ตามท้องเรื่องเลยครับ อร่อย หอมหวาน ตอบรับกับแสงแดดธรรมชาติที่สวยงาม ที่โอบล้อมเราไว้ได้อย่างดีเลยล่ะครับ
はい。ありがとう。
นี่น่าจะเป็นครั้งที่สองที่ผมได้มายังสถานที่แห่งนี้ครับ ครั้งแรกเนี่ยก็เป็นช่วงที่หิมะตกหนักเลยครับ หนาวสุดขั้วหัวใจ มองอะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยจะชัดมากขนาดนั้น รอบนี้เนี่ยมาในฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ก็ทำให้ได้เห็นมุมมองแปลกๆใหม่ๆ ขึ้นเยอะเลยล่ะครับ สวยงามประทับใจมาก ได้เห็นเขาซ่อมหลังคาด้วย ดูมีแบบแผนสวยงามดีเหมือนในการ์ตูนเลย ไม้เคาะปกโป๊ก นับว่าเป็นสวนที่ให้ความสบายใจแล้วก็สบายตามากๆเลยล่ะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์แรนดอมขึ้นครับ ก็คือหลังจากที่พวกเราเนี่ยเสร็จจากสวน Maruyama แล้ว เราก็นั่งรถไฟกลับเข้ามาในเมืองครับ แล้วก็ไปบรรจบที่สวน Nakajima กันครับ ซึ่งก็ไปสะดุดกับบึงอันสวยงาม ที่โอบล้อมไปด้วยต้นไม้หลากสี สวยงามมากๆ ทันใดนั้นเนี่ยก็เจอว่าเขามีให้พายเรือด้วยนั่นเอง เลยตกลงกันว่าลองดูซะหน่อยครับ ไหนๆก็มาแล้ว ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่เคยพายเรือเลยด้วยซ้ำครับแอบตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วก็โดนคุณลุงนะครับ ตบเข่าไปทีนึง เรียกสติครับ คือสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะ
No.
แต่ลุงแกเนี่ยจะเอาให้ชัวร์ว่าเราเนี่ยเข้าใจว่ากฎมันเป็นยังไง พายเรือยังไง ไม่งั้นเดี๋ยวเรือล่มเนี่ยเราลำบากแกอีก ต้องมาหิ้วนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่คิดครับ พอพายเรือออกมาแล้ว ตอนแรกๆเนี่ยคือไปไม่เป็นเลยครับ เราคุณลุงที่อยู่ริมท่าเนี่ยก็คือตะโกนสอนกันแบบไม่ขาดสายเป็นอะไรที่ลุ้นกันมาก แล้วก็ไม่อยากทำให้ลุงแกผิดหวังกันครับ ตลกดี พอพายเรือกันเสร็จแล้วก็เดินเล่นในสวนกันอีกสักพักครับ ก่อนที่จะเจอร้านพักผ่อนในสวน ขายพวกขนมต่างๆให้ได้นั่งกิน พักขาพักแขนกันสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ
อ่า
และมื้อเย็นก็มาถึงครับ พี่เบลได้ทำการจองร้านยากิโทริอิซากายะที่ผมคิดว่ากินแล้วเนี่ยตัวลอยหลุดออกจากโต๊ะไปเลยล่ะครับ ซึ่งก็คือร้านโทริกิโซกุนั่นเอง ถึงแม้จะเป็นร้านแฟรนไชส์นะครับ แต่เป็นร้านที่คุณภาพสูงมากๆ ไม้ต่างๆแต่ละแบบเนี่ยแต่ละชนิดโคตรของประทับใจเลยล่ะครับ ย่างมาอย่างดี หอมมาก ไม่เหนียว แต่ละอันเนี่ยมีรสชาติของตัวเองอย่างลงตัว เป็นมิติใหม่ของยากิโทริเลยครับ ประทับใจมาก ห้ามพลาดเลยนะครับ โทริกิโซกุ พอเรากินอิ่มท้องแล้วก็ไปที่ตึกราวันกันครับ เป็นตึกกิจกรรมวัยรุ่นที่แท้จริงครับ ข้างใต้ดินเนี่ยบางวันก็จะเป็นผับครับ ชั้นบนติดถนนเนี่ยก็จะมีตู้คีบต่างๆ ให้เลือกสรรเลือกเล่นกัน ส่วนข้างบนไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งตึกเลยก็จะมีทั้งร้องคาราโอเกะ โต๊ะปิงปอง ตู้ปาจิงโกะ รวมไปถึงโบว์ลิ่งครับ ซึ่งแน่นอนวัยรุ่นเด็กสยามบลูโออย่างพวกเราก็ไปจบที่ลานโบว์ลิ่งกันครับ แล้วก็มันดีมากๆเลยนะ มันออกแบบมาเนี่ยสุดยอดมาก ระบบเขาทำมาโคตรดี การสั่งอาหารเนี่ยก็ง่าย มีรูปแบบการเล่นที่พอเราโยนไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะมีการ battle กันครับ กับเลนคนอื่นข้างๆ ทั้งหมดเลย เป็นมิติใหม่ของการเล่นโบว์ลิ่งมากๆเลยล่ะ เป็นกิจกรรมที่เข้าถึงง่ายแล้วก็สนุกสุดๆไปเลยล่ะครับ อ๋อ แล้วก็ถ้าใครเล่นเสร็จแล้วหิวๆนะครับ แล้วบังเอิญพักที่ Hotel Nest เหมือนกับพวกเรา จะบอกว่าเยื้องไปข้างๆเนี่ย ใกล้ๆมีร้านราเมงเปิดดึกที่โคตรจะอร่อยอยู่เลยล่ะครับ อันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังนะครับ แต่ก็สมหวังเฉยเลย เป็นการจบวันที่ห้าที่สุดจะปังไปเลยล่ะครับทุกคน หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ชมได้ไอเดียในการเที่ยว หรือสนุกไปด้วยกันกับผมนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ไม้คอ